อันนี้น้องสาว เอามาให้เนาะค่ะ
ทุกคนเจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน แล้วค่ะทุกคนวันนี้เปียวก็ออกมาชมสวนอยู่ข้างนอกนะคะกับลมวีวีแน่หนาวแน่เด้อจ้ะ อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงครึ่งแล้ว เปียวก็ออกมาตั้งแต่เก้าโมงนะคะมาเบิ่งชมบรรยากาศมาฟังเสียงนกเสียงกาแล้วก็ย้ายเก้าอี้ออกไปไว้ข้างนอกนะคะจะได้เย็นสดชื่นนะคะทุกคนเห็นบ่ นะคะไปตากแดดค่ะคนอยู่นี่มักตากแดดเพราะว่าเวลาเราได้แดดได้อิหยังมันก็จะเฮ็ดให้เราสดชื่นนะคะแล้วก็จะเฮ็ดให้เรารู้สึกดีนะคะแล้วเปียวก็ไปตัด อัน กระถางอันตัดตัดแต่งกิ่งไม้กระถางดอกไม้ตรงหันนะคะเวลาอยู่หน้ากล้องเว้าเป็นติดๆขัดๆเลยค่ะ <laughs> นะคะอันดอกกุหลาบหินเนาะค่ะเนาะมันก็มีแบบดอกน้อยแล้วก็ดอกใหญ่นี่อันนี้ดอกพุ่มนะคะแล้วก็จะมีอีกเป็นแบบห้อยระยงระยางนะคะในกระถาง ดูแลง่ายค่ะดอกไม้พวกนี้บ่ต้องไปดูแลหยังเขายากนะคะแค่รดน้ำให้เขาแล้วเขาก็จะเกิดเองทุกปีนั่นนะคะก็ประหยัดอันดอกไม้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็บ่ต้องใช้เวลาดูแลหลายนะคะ บ่ต้องขออภัยนะคะขยับเขยื้อนบ่อยเอาล่ะค่ะทุกคนวันนี้เปียวก็จะมาพูดถึงชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะก่อนอื่นเปียวก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เปียวนะคะ บางช่วงเปียวก็บ่ได้ลงวิดีโอเพราะว่าเปียวก็ มีเรื่องให้คิดนะคะทุกคนเปียวก็ อ่ามีเรื่องราวให้คิดคือกันนะคะเฮาก็เป็นห่วงทั้งบ้านเนาะค่ะ ก็ที่เคยเล่าให้ฟังนั่นล่ะค่ะเรื่องน้องชายเนาะค่ะเนาะ ได้แยกทางกับ เมียเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีลูกนะแม่ค่ะติดลูกก็เก้าปีแล้วเนาะค่ะเนาะเก้าขวบแล้วเนาะค่ะ จะเข้าสิบขวบแล้วก็กำลังเป็นบ่าวค่ะแล้วก็น้องชายก็บ่อยากจากลูกไปไสได้บัดนี้ก็อยากอยู่กับลูกอยากเฮ็ดงานอยู่เมาะๆแมะๆพวกเปียวก็เลยพากันให้น้องขายขนมสิงคโปร์นะแม่ค่ะนางก็ได้ขายแน่นิดๆหน่อยๆพอได้เลี้ยงลูกมื้อเช้าก็คุยกันกับน้องชายโทรไปหาน้องพอให้น้องได้ยิ้มได้หัวได้ม่วนได้หยอกนะคะ ใช้เวลาหลายทุกคนเอ้ยกว่าน้องจะลุกขึ้นมา เข้มแข็งหรือว่าสู้ได้คือเก่าของคนเฮาก็จะมีขึ้นมีลงเนาะค่ะเป็นเรื่องที่ปกติสำหรับเปียวนี่เปียวชินแล้วเพราะว่า
ชีวิตนะคะ
เปียวเจอหลายค่ะเปียวเจอแต่นี่คือความโชคดีของเปียวนะคะที่เปียว ที่เปียวอ่าได้เรียนรู้ไว้จังซี่นะคะตอนนั้นเปียวบ่เข้าใจดอกค่ะทุกคนอ่าการเรียนรู้ชีวิตเนาะค่ะ ชีวิตของเปรี้ยวเนี่ยเคย เคยพลาดกับความรักนะคะ คือเฮาเลือกเองนั่นล่ะ แล้วพอ บอกง่ายๆบ่ได้ตบได้แต่งนำเขา ก็มีเรื่องมีราวก็ได้คุยกันกับผู้ใหญ่แล้วก็เฮ็ดให้เฮาได้หย่าร้างจากกันจั่งซี้นะคะ คือเรื่องของชีวิตคู่มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเนาะค่ะเนาะถ้าบ่เจอกับผู้ใด ถ้าขี้รังเกียจบ่เข้าตาไผก็บ่รู้นะคะว่ามันเป็นจั่งใดก็จะเจ็บปวดแน่มันเป็นเรื่องปกติ แต่เปรี้ยวความโชคดีของเปรี้ยวคือเปรี้ยวได้ลองด้วยตัวเองนะคะ กว่าจะมามีชีวิตอยู่อายุ สี่สิบเอ็ด ปีสิเข้า สี่สิบสอง นี่ก็ว่าง่ายๆก็ทุลักทุเลปานทางลูกรังพู้นล่ะค่ะ <laughs> ก็เลยเฮ็ดให้เราได้มีประสบการณ์ได้บอกได้สอนน้องลูกหลานเจ้าของจั่งซี้นะคะ น้องชายก็กำลังลุกขึ้นมาได้กำลัง กำลังอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้นะคะ สี่เดือนเต็มๆที่แบบว่าน้องอยู่บ้านนะคะแล้วก็ บอกง่ายๆก็บ่รู้สิเฮ็ดอิหยังบ่รู้สิคือเขาบ่รู้อิหยังกับชีวิตเขานั่นแหมค่ะเปรี้ยวก็เข้าใจเนาะค่ะบางครั้งเราเลือกเส้นทางเปรี้ยวอยากให้น้องอยู่บ้าน อยากให้น้องอยู่กับหลานเพราะหลานชายเปรี้ยวเคยบอกว่าคิดฮอดเขาบอกป้าเขานะคะว่า ผมคิดฮอดพ่อป้า เนาะเปรี้ยวก็เลยสงสารหลานเปรี้ยวก็เลย ว่าสิเฮ็ดจั่งใดที่สิให้น้องชายเจ้าของได้อยู่กับกับลูกจั่งซี้นะคะคือเฮาเฮาได้รับปากกับหลานชายนะคะว่าบ่ว่าสิเป็นจั่งใดป้าขอเป็นแม่คนที่สองเด้อบักหล่าแล้วก็ขอ support ความรู้สึกแบบ ความเข้าใจให้ลูกนำแหมค่ะ เอ่อเปรี้ยวก็เลยบอกว่าป้าสิเฮ็ดทุกอย่างที่บักหล่าต้องการถ้าบ่เกินความสามารถของป้าอุ้ยลมแรงหลายค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะพอหลานหลานนะคะสงสัยอยากซอยพ่อที่ว่าอยากเฮ็ดน้ำปลาร้าเปรี้ยวก็เลยโอเคเดี๋ยวป้าจะเฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดให้นะคะ อันพอเฮ็ดให้เสร็จสงสัยคิดอยากขายของซอยพ่อแต่ความเป็นเด็กน้อยน่ะแหมค่ะทุกคน เปรี้ยวก็เปรี้ยวภูมิใจนะคะที่หลานอายุเก้าขวบแล้วรู้จักห่วงพ่อห่วงครอบครัว รู้จัก คือจิตใต้สำนึกของเขาดีนั่นแหมค่ะเปรี้ยวเว้าง่ายๆเนาะเปรี้ยวก็ดีใจจั่งซี้นะคะแต่เราก็บ่ได้ว่าสิให้หลานมาเฮ็ดอิหยังเยอะแยะดอกแต่ว่าสำหรับเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวเป็นคนแบบตอนเปรี้ยวเป็นเด็กน้อยเฮา เฮาบ่มีผู้ใด support ความคิดความอ่านของเฮานะคะแล้วเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็เลยถือโอกาสว่าถ้าหลานเปรี้ยวอยากเฮ็ดอิหยังเปรี้ยวก็อยาก support น้องชายอยากเฮ็ดอิหยังเปรี้ยวอยาก support จั่งซี้นะคะคือเฮาอยู่ห่างไกลครอบครัว อ่าเปรี้ยวก็อยากให้เขาลุกขึ้นมาสู้ลุกให้ขึ้นมา เรียนรู้กับชีวิตนะคะคนเฮาผิดหวังได้ทุกคน อายุน้อยอายุหลายเฮาพลาดได้ทุกคนพลาดได้ทุกวันพลาดได้ทุกครั้งแต่เฮาเอาประสบการณ์ความผิดพลาดของเฮาขึ้นมาสู้เปรี้ยวคิดแบบนี้นะคะ เอ่อสำหรับเปรี้ยวเอ่อรวยจนมันเป็นองค์ประกอบชนิดหนึ่งนะคะถือ เฮา เฮาเป็นคนที่ บ่ได้รวยมามาแต่พื้นฐานน่ะแหมค่ะถ้าแค่เฮาลุกขึ้นมามีอาชีพหาอาชีพให้ตัวเอง บ่ว่าอาชีพจะ อ่าได้เงินน้อยเงินหลายสำหรับเปรี้ยวมันมันมันบ่มันบ่อันนี้นะคะแค่เฮาประหยัดแล้วก็อดออม ส่ำนี้ก็พอแล้วสำหรับเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวก็ดีใจที่น้องชายไปขายของแล้วก็ไปตลาดนัดวันอาทิตย์นะคะไปยืนขายได้ขายสิบถุงยี่สิบถุงนี่ก็ดีใจแล้วนะคะบ่ได้หลายก็คือรายรับเราได้จับเงินทุกวัน เราก็ทดลองเฮ็ดมาได้พักหนึ่งค่ะน้องชายก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นกำลังใจเริ่มดีขึ้น ญาติพี่น้องก็ซอยสนับสนุนญาติเปรี้ยวหลายในหมู่บ้านนะคะลูกหลานก็ซอยกันเพื่อนเปรี้ยวก็มาซอยจังซี่นะคะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โพสต์ออกเฟซแน่ซอยกันก็เฮ็ดให้เขามีกำลังใจที่ดีขึ้นเปรี้ยวก็ดีใจนะแม่ค่ะเปรี้ยวก็ขอบคุณญาติพี่น้องแล้วก็พี่ป้าน้าอาลูกหลานทุกคนที่แบบ ซอยเหลือกันนี่แหละค่ะคือคำว่าญาติพี่น้องนะคะเขาจะบ่ทิ้งกันเวลา อีกฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกแย่จังซี่นะคะ support ความรู้สึกกันจังซี่นะคะเปรี้ยวก็ดีใจค่ะแล้วน้องชายน่ะมีคนมาติดต่อน้ำปลาร้าค่ะทุกคนอยากเอาไปรับตัวแทนไปขาย อันเอื้อยเพิ่นก็เลยปรึกษาเอื้อยว่าสิขายให้เขาขวดเท่าใดดีมีป้าคนนึงเพิ่นมาถาม นั่นล่ะค่ะก็เป็นไปในทางทิศทางที่ดีไปเลยว่าเดี๋ยวล็อตหน้าเด้อล็อตนี้กำลังอ่า ลองทดลองเพื่อทดลองนะแม่ค่ะเพื่ออยากรู้ว่าความคิดเห็นของลูกค้าแต่ละคนที่ได้ซิมแล้วเขารู้สึกอย่างไรเปรี้ยวเปรี้ยวขอบคุณนะคะที่ มีคน support เปรี้ยวทุกอย่างที่เปรี้ยวเฮ็ดบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจังซี่นะคะเปรี้ยวเปรี้ยวภูมิใจเปรี้ยวประทับใจว่า เปรี้ยวโชคดีนะคะความโชคดีของเปรี้ยวคือเปรี้ยวขยันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ ก็ยังมีคน support บ่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเปรี้ยวภูมิใจอะค่ะบ่ว่าจะเฮ็ดช่อง YouTube บ่ว่าจะเฮ็ดน้ำปลาร้าบ่ว่าจะ เฮ็ดอิหยังขายอยู่บ้านนอกจังซี่นะคะก็มีคนซอย เปรี้ยวเป็นคนที่ขอบคุณกับทุกอย่างที่เปรี้ยวได้นะแม่ค่ะห้าบาทสิบบาทสำหรับเปรี้ยวนี่ เปรี้ยวขอบคุณอีหลีนะแม่ค่ะแล้วก็เลยเปรี้ยวก็เลยอยากแบบหยิบยื่นเรื่องพวกนี้ให้น้องให้คนในครอบครัวเห็นนะคะว่าเฮาโชคดีแค่ใดที่เฮา อ่ามีคน support เฮา ทุกคนรู้บ่ว่าในต่างประเทศนะคะ ความเป็นญาติพี่น้องความความ support ความอบอุ่นบ่ได้มีคือเมืองไทยเฮานะคะ ชีวิตสาวไทยในต่างแดนนะคะบางคนอันนี้เปียวพูดถึงตัวเปียวก็เป็นเพื่อนเนาะค่ะ เหงาแล้วก็รู้สึก บ่ได้รับความอบอุ่นเท่าที่ ควรจะเป็นนะคะแต่เฮาก็ยังสู้เฮาก็ยังเข้มแข็ง เพราะเฮามีเป้าหมายในชีวิตจังซี่นะคะก็เลยแบบอยากถ่ายทอดเรื่องพวกนี้ให้คนเห็นนะคะว่า ความลำบากที่เฮามี เฮาบ่ได้เป็นอุปสรรคในชีวิตของเฮาเลย ถ้าเฮา พยายามสู้พยายาม เข้มแข็งจังซี่นะคะ เปรียวว่าคนเฮานะคะถ้าบ่นิ่งดูดายบ่รอคอยให้โชคชะตาวาสนา ถ้าเฮาลุกขึ้นมาต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเปรียวว่าโชคชะตาวาสนาก็จะเข้ามาหาเฮาเองเปรียวเป็นคนคิดแบบนี้นะคะเปรียวมีความทุกข์เปรียวก็ ไปทุกข์ไปเศร้านะคะพอตื่นขึ้นมาวันใหม่เปรียวก็พยายามให้ตัวเองเป็นคนใหม่เปรียวก็หยิบยื่นพลังใจ อ่าให้คนทางเมืองไทยจั่งซี้นะคะ คนในครอบครัวจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตมันบ่ได้ง่าย แต่เราจะเฮ็ดชีวิตเราขับเคลื่อนให้ง่ายขึ้นแบบใด อ่าถ้าสมมุติว่าเราท้อแล้วก็บ่มีกำลังแรงใจนะคะ ให้เราเบิ่งคนที่ท้อแล้วก็ลำบากกว่าเราจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวนะคะ ทั้งสุขภาพแย่นะคะ เป็นไทรอยด์เป็นพิษ ทุกวันนี้ก็ยังไอออกๆแอ๊กๆกินอิหยังที่โซเดียมหลายก็ก็เป็นจั่งซี้นะคะ อ่าแต่เปรี้ยวก็บ่เคยยอมแพ้นะคะ เปรี้ยวก็ไปเฮ็ดงาน เปรี้ยวก็พยายาม support ตัวเอง ถ้าเปรี้ยว ถ้าเปรี้ยวอยู่เฉยๆอยู่ว่างๆนะคะเฮ็ดให้เปรี้ยวฟุ้งซ่านเปรี้ยวคิดมาก เปรี้ยวก็เลยหาอิหยังทำจั่งซี้นะคะแล้วการที่เราออกไปเจอผู้คน บางวันก็ดี บางวันก็บ่ดี เพราะว่าผู้คนแต่ละคนที่มาหาเราเขาก็มีเรื่องมาเล่าให้เราฟัง เราเอาเรื่องของคนมาเข้ามาหลาย อาชีพของเราเราหลีกเลี่ยงบ่ได้จั่งซี้นะคะ แต่เราก็ต้องมองให้เป็นบวกนะคะ อันนี้คือความคิดของตัวเองนะคะ ว่าอุ๊ยเขาแย่กว่าเราเนาะ โชคดีแค่ใดที่เราบ่ได้ป่วยหนัก บางคนน่ะค่ะ คนในครอบครัวเขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หลายคนมากจั่งซี้นะคะ เขาก็มาบำบัดกับเปรี้ยวเขาก็มาเล่าให้เปรี้ยวฟัง เปรี้ยวก็พยายามเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ เป็นพลังบวกให้เขาจั่งซี้นะคะ เราฟังมาหลายหลายปีเราก็เราก็มีบางที่รู้สึกแย่จั่งซี้นะคะ แต่เราก็มีความสุขที่เราได้ช่วยผู้ใดเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะคือการทำงานของเปรี้ยว เปรี้ยวรับเงินของลูกค้ามาบ่แม่นถูกๆนะคะ ชั่วโมงหนึ่งเจ็ดร้อยโครเนอร์นี่หลายนะคะเอ่อสามสิบนาทีนี่ก็สี่ร้อยห้าสิบโครเนอร์มันเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะมากนะคะ เปรี้ยวถึงพยายามเจียดเงินที่เปรี้ยวได้นะคะ ไปแบ่งปันทำบุญกุศลให้ลูกค้าของเปรี้ยว บางคนอาจจะว่าเปรี้ยวรวยแต่หรือหยังซี้เปรี้ยวบ่ได้รวยค่ะ ครอบครัวเปรี้ยวยังลำบากอยู่เลย หลังคาบ้านแม่เปรี้ยวก็ยังพังหกผุเปรี้ยวกำลังเก็บเงินจะสร้างหลังคาบ้านแล้วก็ครัวให้แม่นะคะ แต่เปรี้ยวจะแบ่งเงินแบบเป็นสัดเป็นส่วนไว้นะคะ เพราะว่า ยิ่งภาระเราหลายเราก็ต้องใช้เงินแบบระมัดระวัง แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องจ่ายใช้จ่ายด้วยเหมือนกันจั่งซี้นะคะ ซื้ออาหารอร่อยให้ตัวเองกิน แบ่งปันแจกทานเพื่อเป็นพลังใจให้เรารู้ว่าเราทำเพื่ออิหยัง มันก็จะเฮ็ดให้ชีวิตของเราขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้น เปรี้ยวขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังทุกข์กำลังเศร้าเด้อค่ะ อย่ายอมแพ้ค่ะ สู้เด้อค่ะ ชีวิตของเปรี้ยวเองแล้วก็ครอบครัวของเปรี้ยวเองบ่ได้ perfect นะคะ แต่เราก็สู้สู้มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เปรี้ยวขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของเปรี้ยวมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย